จากทารกสู่กัปตันผู้ยิ่งใหญ่ นิทานภาพชีวิตนักบินไทย กาลครั้งหนึ่ง มีทารกน้อยเกิดมาในบ้านไม้ไทยอันอบอุ่น เขาเริ่มก้าวแรกอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวๆแต่เต็มไปด้วยความรักจากแม่ เมื่อโตขึ้นเขาชอบวาดรูปเครื่องบินในฝัน เขาเล่นเครื่องบินกระดาษกับเพื่อนๆอย่างมีความสุข ทุกครั้งที่เห็นเครื่องบิน เขาฝันอยากบินขึ้นฟ้า เขาขยันอ่านหนังสือการบินอย่างตั้งใจ เขาประกอบเครื่องบินจำลองเล็กๆ ด้วยความมุ่งมั่น เขาฝึกวิ่งทุกวันเพื่อเตรียมร่างกายให้นักบิน ในมือของเขาคือบัตรสอบนักบินที่เต็มไปด้วยความหวัง เขาก้าวเข้าสู่การฝึกทหารอากาศอย่างภาคภูมิ ครั้งแรกที่จับคันบังคับ หัวใจเต้นแรงด้วยความฝัน เขาได้บินขึ้นเหนือทุ่งนาไทยอย่างอิสระ เขาได้รับปีกนักบินทองคำพร้อมรอยยิ้มแห่งชัยชนะ เขาเดินเคียงข้างเครื่องบินโดยสารอย่างภาคภูมิ เขาขับเครื่องบินใหญ่บินข้ามท้องฟ้าสดใส เขามอบแรงบันดาลใจให้เด็กๆในชนบท ในวันหยุดเขาเล่นกับลูกชายอย่างอบอุ่น เมื่ออายุมากขึ้น เขายังคงมองเครื่องบินด้วยหัวใจอบอุ่น เขานั่งเงียบๆในสวน พร้อมสมุดบันทึกการบินเล่มเก่า และนี่คือเรื่องราวของนักบินไทย จากทารกสู่นักบินผู้ยิ่งใหญ่